สวัสดีทุกคนค่ะ คลิปนี้เราจะมาเย็บขันหมากเบงแบบประยุกต์ค่ะ ฉีกใบตอง สีอ่อนสีเข้มค่ะ นิ้วเคิ่ง นำดอกพุดพลาสติกวางตรงกลางใบตอง ม้วนเป็นนิ้วเข้ามา จะได้นิ้วหมากเบง เสร็จแล้วนำใบตองสีอ่อนค่ะ ห่มด้านหลัง พับแนวยกอกขึ้นสองชั้นค่ะ เราจะเปียยกอกขึ้นสองชั้น เป็นนิ้วหมากเบงสวยๆ ค่ะ เสร็จแล้วฉีกใบตองกว้าง 3 นิ้ว พับกาบซ้ายทับขวา ขวาทับซ้าย นำใบตองมาสองแผ่นค่ะ มาม้วนเป็นกรวย ได้กรวยแล้วก็ตัดปากกรวยด้านล่างออกให้สวยงามค่ะ ได้กรวยแล้วเราจะนำกาบที่พับไว้มาเย็บใส่กรวยค่ะ ให้ได้สี่ทิศสี่มุมค่ะ ได้สองมุม วางช่องไฟให้ได้เท่าๆ กันค่ะ มุมที่สาม กาบที่สามก็สับวางกันค่ะ กาบที่สี่ก็ตรงกันข้ามกับกาบที่สามค่ะ ชั้นต่อไปเราจะนำนิ้วหมากเบงมาวางสับวางกันค่ะ สับวางกันกับกาบที่เราเย็บไปค่ะ วางให้ได้สี่ทิศสี่มุมค่ะ มุมที่สี่ เสร็จแล้วก็นำกาบมาวางทับด้านหน้าของนิ้วหมากเบงค่ะ นำแม็กมาเย็บ วางกาบตรงหน้าของนิ้วหมากเบงให้ได้สี่ทิศสี่มุมค่ะ เสร็จแล้วก็นำกาบมาเย็บสับวางกันกับนิ้วค่ะ ช่องสับวางค่ะ ให้ได้สี่ทิศสี่มุมคือกันค่ะ ครบสี่มุมแล้ว เราจะนำนิ้วที่สองค่ะ วางลดหลั่นกันลงมากับนิ้วที่หนึ่งค่ะ ให้ได้สี่ทิศสี่มุมค่ะ ครบสี่มุมแล้ว เราก็นำกาบมาวางทับด้านหน้าของนิ้วอีกค่ะ วางกาบเย็บลงด้านหน้าของนิ้วแล้ว เราก็นำกาบมาเย็บสับวางกันอีกค่ะ จากนั้นก็นำกาบมาวางเย็บสับวางกันค่ะ ให้ได้สี่ทิศสี่มุมคือกันค่ะ ชั้นที่สามก็นำนิ้วมาวางทับลงมา วางหลั่นกันลงมาให้ได้สี่มุมคือกันค่ะ มันจะเย็บในรูปแบบนี้ล่ะค่ะ จนได้ห้าชั้นแบบนี้ค่ะ มันจะเย็บลงมาให้ได้ห้าชั้น ตัดขอบด้านล่างออก เสร็จแล้วเราจะนำใบตองมาเปียเป็นรัดคอค่ะ นำใบตองหุ้มด้านหลัง พับแนบยกอกขึ้นซ้ายขวาค่ะ เป็นเปียรัดคอ รัดใส่ฐานหมากเบ็งค่ะ นำมาสอดต่อกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำหมากเบ็งมาสวมใส่รัดคอค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมากเบ็งสวยๆ